เชื่อไหมว่าห้องนี้ขนาดใหญ่เกือบ 43 ตารางเมตรที่สำคัญใกล้ MRT ห้วยขวางแค่ 5 นาทีเท่านั้น ตัวโครงการมีรถตู้รับส่ง MRT ด้วยนะทุกคน และตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ UDelight at ห้วยขวาง Station ห้องนี้ก็คือมีเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ครบจัดเต็มแบบนี้เลยโต๊ะรับประทานอาหารเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ก็ได้ built-in ชั้นวางรองเท้าคือรองเท้าเป็น 10-20 คู่ก็คือวางได้หมดเลยชั้นวางทีวีก็มีมาให้ไฮไลท์อยากให้ดูนะคะ เป็นหินอ่อนตกแต่งคู่กับไม้ HMR ทำให้ห้องดูมีมิติมากขึ้น เขามีม่าน 2 ชั้นกัน UV 99% กันแสงแดดได้ดีมาก ระเบียงกว้างมากติดตะข่ายกันนกให้เรียบร้อยแล้ว ที่สำคัญห้องนี้มีถึง 2 ระเบียง ระเบียงที่ 2 จะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเรารอดูให้จบคลิปนะคะ ห้องนอนเป็นหนึ่งห้องนอนที่แยกสัดส่วนชัดเจนแบบนี้เลย เตียงขนาด 6 ฟุต เป็นลายหินอ่อน match กับในห้องนั่งเล่น ไฟดาวไลท์2จุดทำให้mood and tone ของห้องเปลี่ยนไป ตู้เสื้อผ้า built-in อันนี้คือใหญ่แบบดูดิ คือเราเข้าไปนั่งในนี้ได้นะ แขวนเสื้อผ้าด้านบนด้านล่างกระเป๋าเดินทางอะไรก็คือยัดไว้ข้างบน นั่งแต่งหน้าทำผมเป็นช่องเก็บพวกปลั๊กไฟไดร์ผมอะไรตรงนี้ครบจบนะคะ ห้องนี้มีแอร์มาให้ 2 ตัวเลย มาดูวิวฝั่งนี้มีม่านให้เหมือนในห้องนั่งเล่นเลย ม่านโค้งคือน่ารักมาก ว่าอยากได้มุงลวดกันยุงไม่ต้องกลัวร้อนอากาศถ่ายเทระหว่างวันได้ดีมากนะคะ ห้องน้ำแบ่งโซนเปียกและโซนแห้งด้วยประตูกระจก โซนเปียกเขาจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งสายดินให้เรียบร้อยแล้ว โซนแห้งก็จะมีทั้งกระจกราวตากผ้าอะไรให้เรียบร้อย ครัวห้องนี้ต้องบอกว่าทำอาหารได้จริง มีกลิ่นฉุนก็คือไม่ต้องกลัวปัญหากลิ่นเข้ามารบกวน มีประตูปิดแยกสัดส่วนชัดเจน มีเครื่องดูดควันเตาไฟฟ้า ชั้นเก็บของ มีที่ตั้งไมโครเวฟ อันนี้ก็คือระเบียงที่บอกเนาะ ระเบียงอันที่2นะคะ เครื่องซักผ้าได้ติดตะข่ายกันนกให้เรียบร้อยแล้ว ผ่อนเริ่มเพียงแค่ 10 ใบเทาต่อเดือนฐานเงินเดือน 29,000 ขึ้นไป เป็นเจ้าของคอนโดย่านห้วยขวางได้แล้ว ส่วนกลางครบจัดเต็มฟิตเนสสระว่ายน้ำซาวน่าที่จอดรถในร่มด้วยนะคะ